Go <laughs> สวัสดีค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามสักทีนะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟัง ถึงคำถามต ปริงซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมารวบรวมคำถามมากมายเกี่ยวกับหลายๆคนที่มีความสนใจนะคะ ที่อยากจะมีแฟนฝรั่ง หรืออยากที่จะมีเพื่อนเป็นฝรั่งค่ะอยากรู้จักเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองเฮ้ยเราจะรู้จักฝรั่งได้ไง เราจะหาฝรั่งได้จากที่ไหน เรามีแฟนฝรั่งเราต้องทำยังไง มีอะไรบ้างที่ต้องรู้ วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ โอเคทุกคน เราจะแยกเป็น 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ แอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ ออนไลน์พี่คะแล้วพี่ recommend เป็นแอปพลิเคชันไหนบ้างคะ แอปพลิเคชันที่ recommend หลายคนแบบ Tinder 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 yes Tinder <laughs> ถ้าอยากเดทฝรั่งนะคะ Tinder ก็ต้องเป็น top one นะคะ เพราะว่า popular ใช่ไหม เป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างที่จะยอดนิยมมากๆเลย ถามว่าแนะนำไหม ก็แนะนำนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเคยใช้เหมือนกันนะคะ เคยใช้ Tinder เหมือนกัน แล้วก็จะได้คุยกับฝรั่ง ได้เจอ ได้พบปะ ได้สังสรรค์ ได้มี connection ใหม่ๆนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่าสามารถเลือกประเทศได้เลย เลือกได้เลยเหรอคะ เลือกยังไงคะ ก็ปักหมุดเลยค่ะ ก็สมัครแล้วก็ไปปักหมุดเอานะคะ ทั่วโลก สนใจประเทศไหนคะ อังกฤษ อยากไปเที่ยวที่ไหน สวิตเซอร์แลนด์ก็ปักเลยค่ะ อยากจะไปไหนก็ปักนะคะ ซึ่งจริงๆ Tinder เนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ซึ่งเราก็ในส่วนตัวเราเราใช้ แต่ว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จกับ Tinder นะคะ รู้สึกว่าคนใน Tinder เนี่ยเขาแบบ just for fun คือแบบเอาสนุกสนาน หรือว่าก็มีหลายๆคนที่ถามเกี่ยวกับ nude pic ใช่ไหม ส่งของแบบส่ง nude pic ได้ไหม แล้วก็ scammer <laughs> scammer นะคะ โหแบบโปรไฟล์หล่อนะคะ ขับ Lamborghini นะคะ wear Rolex นะคะ scammer เจ้า scammer นะคะ หล่อค่ะ เขาเรียกว่าฝรั่งขายฝัน ฝรั่งขายฝันนะคะ ขายฝันฝันไปไกล เฮ้ยได้ไปต่างประเทศไปเป็นมาดามใส่แหวนรวย rich นะคะ Be careful นะคะ ทุกคนก็ต้องระมัดระวัง แต่เราก็มีหนทางแนะนำอย่างอื่นเหมือนกันนะคะ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็น ถ้าเราอยากจะรู้จักฝรั่ง เราไม่จำเป็นจะต้องอยากจะเริ่มต้นจากการเดท หรือว่าไปแบบไปเดทไป คบหาดูใจกันแบบนั้นก็ได้ เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ อย่างเราเนี่ยเราก็ใช้หลายวิธีนะคะ ผมไม่ต้องลิขิตเราจะลิขิตตัวเองนะคะ ยังไงเราชอบเที่ยวใช่ไหม love traveling ซึ่งเวลาเราชอบเที่ยวเราจะทำยังไง เรา love Instagram love post picture นะคะ ชอบที่จะโพสต์ภาพแชร์ประสบการณ์ story Instagram ต่างๆ นี่แหละค่ะ เราจะคิดรักตัวเองนะคะ ก็คือเราเนี่ย ใส่แฮชแท็กค่ะทุกคนแฮชแท็กแฮชแท็กค่ะ เวลาโพสต์ picture เนี่ยใส่แฮชแท็กนะคะ เอราวัณ waterfall Phuket นายหาด beach PP Islands อะไรก็ได้นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ใส่ที่นั่นแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยทำไมแฮชแท็กช่วยอะไร ไม่รู้คนอื่นทำไหมแต่ว่าฉันทำทุกคน คือแฮชแท็กเนี่ยมันจะช่วยพอฝรั่งเนี่ยเวลาชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบแฮชแท็กนะคะ ไปสังเกตได้ส่วนชาวต่างชาติเวลาเขาโพสต์รูปเขาจะชอบใส่แฮชแท็กเขาก็ใส่แฮชแท็กเพื่ออะไร เวลาเขาอยากไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะส่วนใหญ่คนจะค้นหาสถานที่หรืออยากจะดูรูปของสถานที่นั้นจาก location ค่ะ แล้วก็แฮชแท็กใส่ location ไปในรูปนะคะ on Instagram อุ้ยฝรั่งนะคะ travel to Thailand check location แล้วก็เจอเราค่ะ หรือใส่แฮชแท็กฝรั่งก็เช็คแฮชแท็กค่ะ ใส่แฮชแท็กเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนอย่าใส่เป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวก็ไม่เจอนะคะชาวต่างชาติ ช่องทางนี้เนี่ย ตกมาได้หลายคนนะคะ <laughs> ใช่ไหมดีมาก
อืม
ใช่ปะ
ใช่
How to meet ฝรั่ง ต่อไป in person ก็คือต่อหน้า เฮ้ย จะเจอฝรั่งได้ยังไง ไม่ต้องไปที่ที่ฝรั่งอยู่ถูกป่ะ เออ ฝรั่งเขาอยู่กันที่ไหนอะอย่างเช่น ฝรั่งเนี่ย ถ้าเรา มันก็ต้องแยกด้วย อยากได้ฝรั่งแบบไหน อยากได้ฝรั่งสายเที่ยว ก็ต้องไปแบบข้าวสารปะ หรือว่าทองหล่อไปผับไปบาร์อะไรเงี้ย อยากได้ฝรั่งสายฟิตเนส ออกกำลังกายจิมจิมก็ go to gym ค่ะ แล้วก็ไปจิมแถวๆสาทรนะคะ หรือว่าทองหล่ออะไรอย่างเงี้ย สมมุติอยู่ภูเก็ตค่ะ ก็ไปยิมแถวๆแบบว่า ป่าตอง <laughs> ป่าตองใช่ไหมดีมากป่าตอง is popular right for
อืม ปตอง yes popular มาก
เขาจะแชร์ข้อมูลกันนะคะฝรั่งเนี่ย จะมาเที่ยวที่นี่ที่นั่นมีที่ไหนน่าสนใจสำหรับฝรั่งบ้าง เวลาอ่านรีวิวเนี่ยถ้าอยากเจอฝรั่งอยากจะไปเที่ยวอยากไปรีวิวนะคะ ไปอ่านรีวิวต่างประเทศอย่าไปอ่านรีวิวของประเทศไทยค่ะว่าอะไรรีวิวต่างประเทศเนี่ยฝรั่งก็ตามรีวิวต่างประเทศมาเขาก็ไปเที่ยวที่นั่น
Okay.
แต่ follow our YouTube ค่ะ YouTube channel นะคะ เราก็จะปักพิกัดเอาไว้ค่ะว่าเออนี่ตรงนี้นี่นี่นะเพราะว่าทุกๆที่ที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราอ่านรีวิวจากฝรั่งมาค่ะ นะคะเราไม่ได้บอกว่าทุกฝรั่งทุกคนชาวต่างชาติทุกคนชอบ not all but Most of them นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ เขาก็ชอบกันแบบนี้ เราจะแบ่งเป็น 2 อย่างคือ personality กับ physical personality ก็นิสัยลักษณะนิสัยทุกๆอย่างที่เป็นแบบตัวเรานะคะ แต่ physical ก็จะเป็นเกี่ยวกับร่างกายรูปร่างผิวหน้าตาอะไรแบบไหนอะไรยังไงที่เขาชอบบ้าง โอเค มาเริ่มกันที่ personality ก่อน ฝรั่งเนี่ยจะชอบคนที่ confident คือมีความมั่นใจ คือไอ้ความว่าความมั่นใจเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยู่ต้องแบบจะสู้จะต้องโชว์ถ่ายรูป nude pic หรือว่าแบบใส่บิกินี่คำว่า confident เนี่ยคือจะต้องมีความมั่นใจเราอยากทำอะไร เราชอบแบบไหน เราไม่ชอบแบบไหนที่เราอยากจะทำอยากจะทำอะไรก็ทำมี passion ที่จะทำต่างๆอันนี้ค่ะ confident believe the way just the way you are คนละคนไม่มั่นใจเป็นไง คนไม่มั่นใจคือคนไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไร ไม่เชื่อในตัวเองหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ฝรั่งก็จะค่อนข้างที่จะงงนะคะว่าเออคนพวกนี้ยังไง แล้วก็พวกชายนะคะ shy person คือผู้ชายไทยอาจจะชอบนะคะผู้หญิงค่ะเหนียมอายเป็นอะไรนะ มีจริตหญิงอะไรเงี้ยเหนียมอาย แต่ว่า foreigner เนี่ยหรือฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเข้าใจอ๋อขนตาด้วย เขาจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ้ยคนที่อายนี่คือยังไงเขาแบบไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า ส่วนใหญ่เขาไม่ได้รังเกียจคนที่อายนะ แต่เขาจะคิดว่าเออคนที่อายอาจจะไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า เพราะว่าการแสดงออกมาเป็นแบบไม่อยากคุยอะไรแบบเนี้ยมากกว่าค่ะ เป็นคนที่น่าสนใจอะค่ะ ก็คือ passion นะคะ passion เกี่ยวกับอะไร คือมีความแบบอยากทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าอยากทำอะไรเนี่ยสู้ไปให้ถึง ทำให้เราดูเป็นคนที่เออเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีอะไรอะเออทำไมเขาดูฉลาดจัง เขาชอบอ่านหนังสือ เขาชอบทำกับข้าว เขาชอบออกกำลังกาย work out อะไรเงี้ย เออ คือ passion something นะคะ เป็นคนที่น่าสนใจนั่นเองค่ะ อันนี้คือเกี่ยวกับ personality ซึ่งอาจจะมีอื่นๆอีกนะ อันนี้แค่บอกว่าส่วนใหญ่ที่เออดึงจุดเด่นๆออกมาแล้วกัน เพราะเห็นมีคนถามเยอะว่าฝรั่งชอบคนแบบไหน ซึ่งเราก็ไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดหรอกแค่บางส่วน some of ฝรั่งหรือ almost นะคะ not all ไม่ใช่ทุกคน physical ร่างกายเฮ้ยฝรั่งชอบยังไงคนไทยชอบบอกเออผิวดำอย่างเงี้ยไปเป็นแฟนฝรั่งดิไปเป็นเมียฝรั่งเราไม่ชอบเลยนะทุกคนคือเอาจริงๆป่ะมันเป็นการแบ่งแยกเกินไปอะว่าคนไทยชอบผิวขาวฝรั่งชอบผิวดำไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนจะชอบแบบ dark skin tan skin นะคะ มัน depends คือแล้วแต่เลย ถ้าเขาชอบก็คือชอบ เขาไม่ชอบคือไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วคืออะไร เขาไม่ได้แคร์มากกับผิว เขาไม่ได้คิดว่าเออคนนี้ดำคนนี้ขาว คนนี้ผิวแบบอะไร แต่เอาส่วนใหญ่อะคือเขาชอบคนที่ผิว healthy ค่ะ healthy skin ก็คือเหมือนประมาณว่า เราแค่ดูแลผิวจะขาวจะไม่ดำจะดำจะอะไร สีไม่ได้ doesn't matter about color นะคะ แต่ว่า about healthy skin นะคะ กินอาหารที่มีสุขภาพทำให้แบบผิวมันดูสวยเปล่งปลั่งเงางามอะไรเงี้ย โอ้มันโอเคกว่าทุกคน ต่อไปค่ะ physical เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง sporty girl sporty พวก good shape good shape ค่ะ คือคนไทยจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบตูดใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆนะ คือ good shape อะคือคุณมีแบบมี shape มีเว้า มีโค้ง มีส่วนโค้งอะไรเงี้ย หรือว่าแบบที่ดูหุ่นเซ็กซี่อะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยก็คือฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะชอบเซ็กใช่ไหม ฝรั่งชอบเซ็กซี่
อืม
เซ็กซี่มากไหม
โอ้ยเซ็กซี่มาก
I ask like ฝรั่ง love sexy girl, right? Shape. I'm in love with the shape of you.
Everyone likes sexy girls. Even girls like sexy girls.
<laughs> ใช่ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย เราไม่ได้อยากให้ผู้ชายแบบว้าวว้าวแต่อยากให้ผู้หญิงด้วยกันแบบเฮ้ยมึงดูดิมึงดูคนนั้นนี่แม่งแบบหุ่นแบบอยากเอกเออเจ้าแบบเนี้ยมากกว่า
Okay.
อย่างนี้สำคัญเฮ้ยอย่างนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ อันนี้เป็น culture เลยนะคะ คือคนไทยอ่ะจะไม่ค่อยคิด about hair ขนอะมากทุกคน ขนขา ขนแขน ขนตรงนั้น คนไทยไม่ค่อยเครียดนะคะ บางทีเนี่ย อันนี้คือโตๆกว่าเราเนาะอันนี้จะ 18 บวกหน่อย เวลาเราพูดถึงกับเรื่องเนี้ย ฝรั่งนะคะ เวลาเขาเดทอะเดทฝรั่งเนี่ยเราเปิดมาตรงนั้น โอ้โหโฟฟ่องมาเลยเขาช็อกนะคะเขาเพราะว่า clean นะคะ ฝรั่งเนี่ย love clean นะคะ ชอบอะไรที่มันสะอาด เขาจะคิดว่าคนที่มีขนตรงจุดบริเวณนั้นไม่สะอาด ส่วนตัวเราเนี่ย for me I choose laser ค่ะทุกคน เราเลือกที่จะเลเซอร์แบบ shave อะบางครั้งการโกนเนี่ยบางทีนะมันจะมีตอนะคะ like สมมติว่าโกนวันเนี้ยพรุ่งนี้เนี่ยน้องก็จะขึ้นแล้วใส่บิกินี่ก็จะเห็นแล้วเลเซอร์แบบไหนล่ะที่ดีนะคะ เราไปทำมาจากที่นี่ค่ะ
ทางเราค่ะได้ไว้วางใจนะคะ ให้ทางกังนำคลินิกเป็นผู้ดูแลน้องชิมิของเรานั่นเองค่ะ เนื่องจากทางกังนำคลินิกเนี่ยนะคะ เขามีนวัตกรรมเครื่องเลเซอร์ Long Pulse Nd:YAG นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในตอนนี้เลย และยังสามารถกำจัดขนได้ลึกมากค่ะ อันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศกันนะคะ วันที่เข้าไปทำเนี่ยตื่นเต้นมากค่ะ เราก็จะมีการเตรียมตัวเปลี่ยนชุดแปะยาชาโกนขน แล้วก็เลเซอร์ขึ้นเขียงค่ะ พี่พนักงานก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะคะ ในการเตรียมตัวในการดูแลหลังจากการทำด้วยค่ะ ซึ่งทางเราเนี่ยนะคะได้เข้าไปทำตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม วันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าขนหายเรียบค่ะ ผิวเนียนไม่เป็นขนคุดไม่เป็นหนังไก่นะคะ แถมหายถาวรด้วยค่ะ บอกเลยว่าถูกใจฝอแน่นอน เพราะว่าเราฝอเนี่ยเขาไม่ชอบขนค่ะทุกคนต้องเอาออกนะคะ ที่สำคัญค่ะ แอดไลน์กังนำวันนี้ทักแอดมินไปได้รับฟรีเลเซอร์รักแร้ค่ะ
ต่อไปค่ะ สิ่งที่สำคัญ biggest thing สำคัญมาก ๆ culture เพราะว่า we are different แตกต่างมากนะคะ คนไทยนะคะ ถ้าแบบ culture ของคนไทยวัฒนธรรมอะไร family is big thing โหใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีความเป็นแบบ อยู่กับพ่อแม่จะมีความโตช้ากว่าฝรั่งมากๆนะคะ คือส่งผลมากๆกับเรา สมมุติพ่อแม่แฟนไม่ชอบเรา คนไทยอะ พ่อแม่แฟนไม่ชอบเราผู้หญิงคนนี้ดูแบบไม่โอเคนะ เอฟเฟกต์ต่อลูกมากๆค่ะ ลูกก็จะแบบ เฮ้ย คนนี้แบบพ่อแม่ไม่ชอบหรือว่าเราจะเลิกดีวะ แต่ฝรั่งอ่ะเขาจะแบบ independent สูงใช่ไหม independence คือแบบเลือกตัวเองนะคะ เลือก ทางตัวเองด้วยตัวเอง แม่ผัวลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีค่ะ ก็มีบ้างแต่อาจจะแบบมีน้อยน้อยมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างน้อยอะ แฟนเราก็จะ protect เราอยู่ดีนะคะ เพราะว่าแฟนเราก็จะแบบมีความเป็นตัวเองสูง ก็จะเลือกเราอยู่แล้ว แต่ก็แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่รุนแรงมากๆ อย่างเช่นผู้หญิงคนนี้แบบ แอบเอาเงินไปซ่อนหรือทำอะไรแบบไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องฟังแม่ คือมันก็แล้วแต่ครอบครัวด้วย อันเนี้ยต้องพูดว่ามันก็แล้วแต่ครอบครัวได้ แต่ส่วนใหญ่อะฝรั่งอะเขาจะไม่ค่อยแบบไปสนใจมากนะคะ พ่อแม่ก็เรื่องของพ่อแม่ เราก็เรื่องของเราอยู่ด้วยตัวเองค่ะ อะไรแบบนี้ อันนี้คือ culture ซึ่งการจะมีแฟนฝรั่งหรือว่าการมีเพื่อนฝรั่งเนี่ยบางทีก็มันก็อยู่ที่เราด้วยนะคะ personality ของเรานะคะ นิสัยของเราถ้าเราแบบ ชอบพูดชอบคุยชอบหาเพื่อนแปลกหน้าเนี่ยมันง่ายที่จะหาเพื่อนฝรั่งแต่ใครแบบเขินอายเนี่ยเราว่ามันอาจจะยากนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ พยายามออกมาจากกรอบของตัวเองว่าเราเป็นคนแบบนี้เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าอย่างน้อยเราก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษได้ใช้ได้แบบไปสู่จุด ที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ทำได้นะคะทำให้เรามี connection มากขึ้นทำให้เรามีเพื่อนทำให้เรามีอะไรที่มันแบบโอเคมากขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆคนใครมีคำถามอะไรเนี่ย จริงคอมเมนต์ได้เลยนะ คอมเมนต์ได้เลยว่า what you want to know more อยาก know more อยากรู้อะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับฝรั่งนะคะ นี่ก็มาแชร์แบบพื้นฐานสิ่งที่ต้องรู้สิ่งที่ควรรู้สิ่งที่ควรมี อันนี้คือรวบรวมมาให้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เพราะว่าเวลาลงคลิปมันไม่แจ้งเตือนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบายสวัสดีขอบคุณค่ะ